สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกะเพราทะเลราดข้าวกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นกุ้งแชบ๊วยครับแล้วก็หมึกกล้วยตัวเล็กนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของกุ้งกับหมึกก่อนเลยครับนี่ให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนเลยนะครับเสร็จแล้ว อย่างหมึกกล้วยวันนี้ครับผมใช้เป็นหมึกตัวเล็กนะก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วผมจะหั่น แบ่งครึ่งเลยครับ เวลาผัดมาจะได้ดูชิ้นไม่เล็กเกินไปครับ ถ้าเกิดหมึกใครตัวใหญ่จะหั่น แยกส่วนก็ได้นะครับหัวกับตัวแล้วก็ตัวหั่นสัก3ชิ้นอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ความชอบเลยนะครับ นี่ผมดึงเอากระดูกกลางออกไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของหัวหมึกครับเขาจะมีเป็น ปากหมึกอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมีฟันอยู่ข้างในเห็นไหม อันนี้ใครจะเอาออกด้วยก็ได้นะครับแต่ก็เป็นหมึกตัวเล็กมันไม่ค่อยแข็งอยู่แล้วครับบางคนเขาก็จะไม่เอาออกแต่ถ้าเกิดจะให้ทานได้ง่ายก็แค่เอามาเลยครับ จะมีเป็นฟันของหมึกอยู่2อันครับเนี่ยแค่เอามาก็ทานได้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็กุ้งครับวันนี้ผมใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีครับแล้วก็ แกะเปลือกเลยครับ กุ้งนี่เราสามารถแกะได้หลายวิธีนะครับใครจะใช้วิธีการแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกก็ได้ครับหรือว่าจะใช้วิธีการเอาไม้จิ้มฟันจิ้มแล้วดึงเอาเส้นดำที่หลังออกก็ได้เช่นกันครับวันนี้ผมจะแกะ แบบผ่าหลังครับแล้วก็เอาหัวไว้ด้วยนะครับเอาตัวคางไว้ให้เราแกะเปลือกหัวเนี่ยครับแล้วก็ ดึงออกมาเลยครับสังเกตดูครับถ้าเกิดเราดึงวิธีนี้เราจะได้ตัวกระเพาะอาหารของกุ้งติดออกมาด้วยครับเนี่ย เพราะส่วนนี้ทานไม่ได้นะมันมีเศษอาหารอยู่ครับ เราก็จะได้เป็นมันกุ้งที่ยังติดกับตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่ก็ นำไปผัดเพิ่มความหอมได้เลยครับ เสร็จแล้วในส่วนของขากุ้งเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบจะตัดออกก็ได้นะครับให้เหลือแต่ตัวคางก็ได้ครับแต่ผมชอบทานให้มันกรอบๆนี่ล้างดีแล้วก็ เดี๋ยวเวลานำไปผัดมันก็จะกรอบอร่อยครับหอมด้วย แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแล้วก็ผ่าหลังครับสังเกตดูจะมีเส้นดำครับขี้ครับดึงออกให้หมดเลย นี่ครับ เท่านี้แหละครับ วันนี้ก็จะทำแบบราดข้าวนะครับเป็นจานเดียวเลยนะให้ได้อารมณ์เหมือนแบบร้านอาหารตามสั่งเลยครับนึกอยากทานแบบนั้นเลย แล้วก็พริกกระเทียมครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกแดงจินดาครับ ใครชอบเผ็ดๆหอมๆจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้เช่นกันนะครับ ปริมาณของพริกนี้ตามความชอบเลยนะแต่ว่าผัดกะเพราแนะนำว่าให้ถึงเครื่องหน่อยครับกระเทียมพริกให้ถึงๆหน่อย จะได้เผ็ดร้อนแล้วก็หอมอร่อยครับ ใครทานเผ็ดน้อยก็ลดปริมาณพริกลงได้เลยนะครับผมชอบ แซ่บๆก็พริกเยอะหน่อยครับ ก็โขลกหยาบๆครับ นี่ครับได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ แล้วผมก็จะมีเป็นใบกะเพราครับนี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเตรียมรอเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมีไข่ไก่1ฟองครับเอาไว้ทำไข่ดาวด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราทำไข่ดาวรอไว้ก่อนเลยครับทอดไข่ดาวก็น้ำมันเยอะหน่อยนะจะได้ทอดไข่ดาวได้ฟูกรอบดูน่าทานครับ พอกระทะน้ำมันร้อนจัดได้ที่ครับก็ ไข่ไก่ครับ ทำไข่ดาวเลยนะ เสร็จเรียบร้อยครับไข่ดาวฟูๆกรอบๆครับ ไข่แดงเยิ้มๆน่าทานมากพักไว้ก่อน แล้วก็เหลือน้ำมันติดก้นกระทะไปเล็กน้อยพอครับเปิดเตาอีกรอบนะ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับนี้วอร์มให้กระทะร้อนจัดอีกรอบนึงก่อนครับ เราต้องรอให้กระทะร้อนจัดก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำซีฟู้ดของเราลงไปผัดครับถ้าเกิดเราไม่รอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนพอลงกุ้งปลาหมึกลงไปแล้วจะทำให้กุ้งหมึกคายน้ำออกมาครับแล้วก็ น้ำจะท่วมเลยนะกะเพราจะดูไม่น่าทานครับก็ให้ร้อนนี้เลยครับแล้วก็ไม่หอมอร่อยด้วย พอกระทะร้อนจัดได้ที่ครับสังเกตว่าควันขึ้นนี้เลยนะก็ หมึกกับกุ้งครับใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วต้องฉ่าแบบนี้เลยนะครับรับรองหอมอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็พริกกระเทียมครับตามลงไปได้เลย ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ หมึกกุ้งก็จะสุกง่ายอยู่แล้วครับเราผัดแป๊บเดียวไฟแรงๆได้เลยครับ หอมมาก เราไม่ได้ลงพริกกระเทียมก่อนนะครับเพราะว่าเรารอกระทะร้อนจัดมากๆถ้าเกิดเราลงพริกกระเทียมก่อนจะทำให้พริกกระเทียมไหม้ก่อนได้เลยครับ ต้องลงพร้อมๆกับซีฟู้ดอย่างนี้เลยครับ พอทุกอย่างสุกได้ประมาณ 50% ครับก็ให้เราปรุงรสชาติได้เลยนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ น้ำปลาครับ ซอสปรุงรสครับ สังเกตดูนะครับผมจะใส่เครื่องปรุงลงไปขอบกระทะนะครับจะทำให้ได้ความหอมครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ จะหอมกลิ่นกระทะเลย แล้วก็พริกไทยป่นครับอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับตามความชอบผมชอบกลิ่นของพริกไทยก็จะใส่ลงไปเล็กน้อยครับ ผัดให้เข้ากันดีเลยครับ หอมมากๆ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูครับ โอเคเลยครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราได้เลยครับ สังเกตดูปริมาณน้ำครับ ใครอยากได้น้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อยก็ได้นะครับ ผมนี่ขนาดนี้กำลังดีแล้ว เดี๋ยวราดข้าวเลย ผัดคลุกเคล้าใบกะเพราให้โดนความร้อนสักครู่เดียวครับ เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ปิดเตาได้เลยครับ สิ กะเพราทะเลครับ น่าทานมาก แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆครับ นำกะเพราทะเลของเรา ราดลงไปได้เลยครับ สิ นี่เลยครับ ใช่เลย น่าทานมาก แล้วก็ไข่ดาวกรอบๆครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ พริกน้ำปลามะนาวครับ นี่เลย กะเพราทะเลราดข้าวครับดูสิกะเพราแบบหอมๆครับฉ่ำๆน่าทานมากเลยครับไข่ดาวกรอบๆไข่แดงลาวาเยิ้มๆเลย น่าทานสุดๆครับเสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยครับ น่าทานมากชิมดูนะครับ กะเพราหอมกลิ่นกระทะดีมากครับรสชาติเผ็ดร้อนถึงใจเลยครับอร่อยมาก ทานกับ นี่เลยเดี๋ยวต้องพริกน้ำปลามะนาวครับ ก็ไข่ดาวนั่น เลย ไข่แดงเยิ้มๆครับ ทานกับ นี่เลยครับ ทานกับกะเพราเผ็ดร้อนครับไข่ดาวกรอบๆไข่แดงเยิ้มๆเลยลองชิมดูนะครับ ก็กุ้งบ้างครับผมชอบตรงนี้เลยคางกุ้งครับพร้อมขาแบบกรอบนะ นี่เลยครับ คางกุ้งกับขากุ้งกับกรอบครับ สุดยอดเลยครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ